สวัสดีค่ะพ่อเคนค่ะ
อ่าเออสวัสดี
สวัสดีครับพ่อเคนครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
พ้องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเคนเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน2567ค่ะ คุณพ่อนี่ฝันมื้อใดเนาะคุณพ่อ
ฝันดูมันก็ฝันโดนได้ล่ะ ม่วนฝัน
ฝันต่อวีกบ่หรือฝันจังได
มันก็อัน เรื่อยเด็กออกมาหลายมื้อล่ะจากฝัน
ฝันยังไงคุณพ่อฝันยังไง
อืม
เดี๋ยว <coughs> ฝันจังซี่วัน ฝันว่าอัน ไปใส่หม้อง ไปใส่หม้องบาดนี่ ไล่ปลานั่นหาตัว ไล่มาเฮียนละ ปลา มีแต่ปลาขาวงามนะ
ค่ะ
บานถึงย่ายนั่นเลยว่า ให้แบ่งให้ลูกกันไปกินได้ไปยังล่ะเพิ่นว่าก็แบ่งไปที่ล่ะว่า เพิ่นก็ได้ใส่ <coughs> ใส่น้องมานั่นอะ เอาไปใหญ่ไปว่าซั่นเอาใส่ถุงให้ เอาแบ่งไปให้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
ห้วย มาให้คือแต่เขาสิอิ่มบ่คิดว่านะ
อืม
เจ้าของนั่นเอาไว้4ตัว
ค่ะ
แบ่งให้ลูกสาวนั่นตัวหนึ่ง ปลาทั้งเบิดมันมี5ตัว
ครับ
ค่ะ
ถือมอง เนี่ย แต่ว่ามาคิดว่าโอ้ว่า ฝันว่าได้ไปใส่หมองได้ปลา5ตัว
ฝันสั้นๆซ้ำนี่บ่คุณพ่อ
ฮะ
บ่ฝันซ้ำนี่บ่
เออ
ฝันบ่ได้ไปใส่หม่อง
เออ
ได้ปลามาหาโต
เออ
แล้วก็ แบ่งให้ลูกสาวตัวหนึ่ง
แบ่งให้ลูกสาวตัวหนึ่ง
เหลือไว้4ตัว
เหลือ4ตัว
ถ้าคุณแปลเป็นตัวเลขคุณพ่อจะให้ตัวใดอะ ในความฝันนี่
ในความฝันบ่
ครับ
โยปลา มันก็เป็น8เนาะ
ครับ
นะ บาดนี้ ไล่มาหาตัวบาดนี้ มันแบ่งให้ลูกสาวไปตัวหนึ่งมันเหลืออยู่4
ครับ
841แบบบ่
841
เออ3ตัว
841คุณพ่อเพิ่นให้มาแล้วเนาะครับ 841เนาะ
เออ เออ
ในความฝันนี่คุณพ่อเพิ่นให้มา841ความสาวหนิงมีความคิดเห็นแนวใดครับผม
841แม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ครับ
อัน3ตัว
841
ปลาจังได๋ก็เป็น8อยู่แล้วเนาะค่ะ
คุณพ่อได้เอาปลามาเฮือนบ่ครับ
เป็นเออ ฮะ
เอาปลามาเฮือนอยู่บ่
มาเฮียนมาหอดเฮียนเนี่ย
บ้านเลขที่เท่าใดบัดนี้
บ้านเลขที่ก็124
124
เออ
124เนาะ 124 124เป็นบ้านเลขที่เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้
เออ
ไปใส่หม่องได้ปลามาหาตัวมาเฮือนแล้วแม่นบ่ปลาหาตัวนี่
เออ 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 ปลดออกจากหม้อง
ปลดออกจากหม่องเรียบร้อยแล้ว
มีปลาหาตัว
ครับ บ้านนี้ก็ได้แบ่งให้ลูกสาวไปตัวหนึ่ง
แต่ว่า เออมันเหลืออยู่สี่
ลูกสาวนี่เอาไปแล้วแม่นบ่ครับตัวหนึ่ง
เออ
อายุลูกสาวจักปีเนาะครับ
จังว่าตัวนี้ล่ะแต่ว่าจะปีแล้วบ่ได้
45 45
ลูกสาวเกิดพ.ศ.หยังคุณพ่อจำได้บ่
อุ้ยระบบ
อืม
เจ้าจำได้อยู่บ่
อ๋อ
จำอายุลูกสาว
มันมีแต่ว่า
เออคันบ่ถามมันเบิ่งเนาะ
มันมีแต่มันว่า
ครับ
อายุมัน45 ปี ไผ่
อืม
ในโอน
บ้านเลขที่มันถึงจะมันเท่าไหร่ก็
80
นั่นก็ได้
ครับ
ฮะ
80
80
คุณพ่อแบ่งปลาให้กับลูกนี่อยู่ไสคะ
อยู่เฮือน
มันแบ่งเฮียนน่ะล่ะ
อยู่เรือนเจ้าของแม่นบ่คะ
เออบ้านใครอีนี่แหละเอาไปให้นี่
อืม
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 ให้ลูกสาว คนนี้เอาไปให้ลูกสาวคนนั้น
เออ เออ มันก็ถือจะได้ไปให้ แล้วก็คิดอยู่แม่มันน่ะเป็นผู้แบ่ง
ครับ คุณแม่เป็นคนแบ่ง
เออว่าให้คือแท้ว่ะ ให้ปลาตัวเดียวมันอิ่มบ่ก็คิดผู้เดียวนะ
พ่อแบ่งให้ตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออ
คุณพ่อให้มา841เนาะค่ะ
เออ
841 จากความฝันนี่
ค่ะก็เอา ตามที่คุณพ่อตีให้ค่ะ
ครับผม
อืม
เพราะว่ายังต้นวิกอยู่เนาะอย่าเพึ่งเอาหลายโต
เออ
ครับ
เออ
ค่ะ
กับบ้านเลขที่เนาะ841กับบ้านเลขที่
เอาตาม ค่ะ
124เป็นบ่คุณพ่อ
เออ
124เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้มาแบ่งปลาอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
บ้านเลขที่ เออ
ครับ
ตัวเลขก็ตัดเอาเนาะบ่าวทองพูน
814กับ 124ตัวเลขสองชุดนี่คล้ายๆกันเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
841ค่ะบ่าวทองพูน
841บ่คุณพ่อ
เออ
841กับ124
เออบ้านเลขที่ตัวนี้ มันก็ใกล้ๆกันนั่นล่ะ
841 841บ้านเลขที่124
อืม
มี1กับ2มี1กับ4เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
คล้ายกัน แม่นบ่สาวหนิง
ค่ะ
มันก็ ใกล้กันอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า ถ้าอีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ
เออ
ถ้าสิตีก็ ตอนแรกปลา ห้าตัว
เออ
แล้วมาแบ่งออกตัวหนึ่ง
เออ
ในความเป็นจริงแล้วเวลาคิดคนก็ต้องลบออกแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ถ้าลองบวกใส่ล่ะ ก็สิเป็นหกแม่นบ่
เออ
ถ้าลองบวกก็ลองเอา86ลองเบิ่งค่ะ
เออก็ เอาขืนเอาลงนะ
ค่ะ
นะ
กันไว้คุ้มหนึ่งเนาะ
เออ ก็เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
กันไว้
ที่มองหันบ่ลง
สองตัวก็เอา86บ่าวทองพูนว่าจั่งใดน้อ
เออ
ครับก็ตามคุณพ่อเนาะครับเนาะ
เออ
พอความฝันคุณพ่อก็ให้เพิ่นตีให้เนาะ
85 86เฮ้ย
ครับเพราะว่า ความฝันคุณพ่อเป็นโชคเป็นลาภคุณพ่อก็ให้เพิ่นให้มาแต่ว่าคุณตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วครับตัวเลข
เออ
ก็ให้ FC เพิ่นพิจารณาเอาจากความฝันเนาะครับเนาะแต่ว่าอายุลูกสาวนี่
อืม
จำบ่ได้บ่คุณพ่อ
อืมหันจำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับจำบ่ได้
คันบ่ถามเขา
ครับ
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีแล้วก็เบิดเท่านี้ติ
ค่ะ
เออ
ค่ะก็ขอขอบคุณ
เออ
พ่อเคนได้หลายเด้อค่ะ ที่คุณพ่อนี่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ
เออ
มาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
เออ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเคนเบิดสุขูสุคนค่ะ
เออ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะขอบคุณค่
อ้าว อ้าว
ขอบคุณค
ะ
บ่ดี
รับขอบคุณพ่อเคนครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะพ่อเคนนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปใส่หมองเนาะค่ะ ได้ปลามาทั้งเบิด5ตัวเพิ่นว่าค่ะ ละแม่เนาะค่ะภรรยาเพิ่นก็เลยบอกว่าแบ่งให้ลูกสาวแน่เพิ่นว่าตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ พ่อเคนนี่เพิ่นก็เลยแบ่งให้ลูกสาวเพิ่นตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แล้วพ่อเคนเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขก็คือ841 841เพิ่นให้มาค่ะปลาก็เป็น8เพิ่นว่าค่ะ4นี่ มันเหลืออยู่4ตัวเพิ่นว่าค่ะปลาทั้งเบิด5ตัวเนาะค่ะเหลืออยู่4ตัวเพิ่นก็เลยเอา4ใส่1นี่ก็คือแบ่งให้ลูกสาวตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น841เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันของพ่อเคนค่ะ ส่วน124 124นี่เป็นบ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่124เนาะค่ะ เป็นหยังจังเอาบ้านเลขที่ เพราะว่า พ่อเคนนี่เพิ่นเอาปลาขึ้นมาเฮือนเนาะค่ะ เอาปลาขึ้นมาเฮือนแล้วเพิ่นก็มาแบ่งให้ลูกเพิ่นอยู่เฮือนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อเคนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืม ตัดกับหมุนนะคะตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำกันไว้ค่ะ ค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ